Blue Box ตัวนี้ครับก็จะมีฟังก์ชันพิเศษเข้ามาเยอะมากครับ ครับเราอยู่กันที่ Versus แก๊สรถยนต์ครับ คันนี้ก็จะเป็นตัว Toyota Camry ครับ ลูกค้าต้องการติดตัว AG Zenit Q Blue Box ครับซึ่งตัว Blue Box ตัวนี้ครับเป็นตัวในกลุ่มของ Blue Box ของ AG Blue Box ตัวนี้ครับก็จะมีฟังก์ชันพิเศษเข้ามาเยอะมากครับ เนื่องจากว่าตัว processor เนี่ยครับเป็นแบบ 32 บิต แต่ processor ของตัว Blue Box ตัวนี้ครับเป็น Dutch Technology Dutch Technology ก็คือตัวนี้ครับมีความเร็วในการประมวลผลและที่สำคัญก็คือสามารถตัดสัญญาณรบกวนที่จะเข้ามาในตัวกล่องควบคุมได้ ซึ่งการที่ไม่มีสัญญาณรบกวนในกล่องควบคุมเนี่ยครับก็จะเป็นผลดีในเรื่องของการประมวลผลอย่างตัวนี้ครับสามารถที่จะใช้กับวาล์วในระบบวาล์วของรถยนต์ได้ทุกรุ่นเลยครับไม่ว่าจะเป็น Valvetronic หรือพวกที่เป็นรถที่แบบเวลารถติดไฟแดงระดับตัวนี้ก็สามารถที่จะจูนให้เหมาะกับพวกที่เป็น push stop หรือว่า start stop ได้ครับหรือรถที่ติดไฟแดงระดับแล้วก็สตาร์ทขึ้นมาให้อัตโนมัติ ตัวนี้ก็สามารถที่จะสามารถทำได้ครับเพราะมีซอฟต์แวร์ที่เข้าไปรองรับ ในส่วนของซอฟต์แวร์ครับซอฟต์แวร์เนี่ยครับก็จะมีให้เลือกในกลุ่มของหัวฉีด หัวฉีดในกลุ่มของ Zenit ตัว Blue Box เนี่ยครับก็สามารถที่จะเลือกได้ตั้งแต่หัวฉีดที่เป็นชนิด 3 โอห์ม 2 โอห์ม หรือว่า 1 โอห์ม 1.5 หรือว่า 1.25 ครับก็จะมีตัวพวกหัวฉีดให้เลือกอยู่เยอะมาก หรือในรถที่ต้องการการเร่งแซงที่ดีครับ ตัวนี้ก็จะมีฟังก์ชันก็คือสามารถที่จะฉีดเพิ่มน้ำมันกับแก๊สในจังหวะเร่งแซงได้ เพื่อให้การออกตัวหรือการเร่งแซงเนี่ยครับดีขึ้นครับเพราะว่ารถที่ติดแก๊สเนี่ยครับองศาจุดระเบิดของ LPG กับองศาจุดระเบิดของน้ำมันเนี่ยครับจะไม่ตรงกัน AG ตัวนี้ครับมีฟังก์ชันที่จะฉีดน้ำมันเข้าไปร่วมด้วยขณะที่มีการเร่งแซงเพื่อให้การขับขี่เนี่ยครับนุ่มนวลและก็เป็นไปตามจังหวะที่ผู้ใช้รถต้องการครับในส่วนของตัวชุดอุปกรณ์ตัวนี้ครับก็จะให้มา 1 ก็คือชุดควบคุม ชุดควบคุมเนี่ยครับก็จะเป็นตัว Blue Box ครับแล้วก็ตัว Map Sensor ตัวนี้ก็จะมีทั้ง Vacuum แล้วก็ Pressure ในตัวเดียวครับซึ่งก็จะสะดวกครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือ AG เคลมว่าสวิตช์ตัวนี้ครับของเขาเนี่ยครับให้ความชัดที่สุดตั้งแต่มีการผลิตสวิตช์ของ AG มาครับ ในส่วนของหม้อต้ม AG ให้หม้อต้มของโทมาเซโตมาครับ เป็นตัว AT09 Alaska ซึ่ง โทมาเซโตเนี่ยครับคือผู้ผลิตอุปกรณ์แก๊สรายใหญ่อันดับหนึ่งของอิตาลีครับอุปกรณ์แก๊สของโทมาเซโตเนี่ยครับจะมีคุณภาพเป็นที่ยอมรับกันทั่วโลกเลยครับ เพราะว่ามีหลายผู้ผลิต ชุดกล่องควบคุมเนี่ยครับหลายยี่ห้อเลย ที่จะนำพวกของหม้อต้มโทมาเซโตเนี่ยครับ มาร่วมในชุดอุปกรณ์ของตัวเองครับเพราะว่ามีความทนทานสูง แล้วก็ที่สำคัญก็คืออะไหล่เนี่ยครับหาได้ง่ายเพราะว่าเป็นที่นิยมในตลาด ในส่วนของหัวฉีด AG ให้หัวฉีด ชนิด 3 โอห์มมาครับซึ่งหัวฉีดตัวนี้ครับมีความทนทานสูงครับก็สามารถใช้งานได้ดี มีค่าการทนความร้อนในห้องเครื่องนะครับที่ผ่านมาตรฐานของ ยุโรปครับก็สามารถใช้ได้ดีในบ้านเราครับไม่ได้มีปัญหาอะไรครับเพราะเป็นหัวฉีดที่ได้รับการพัฒนามาสมบูรณ์เลยครับ ในส่วนของการติดตั้งอุปกรณ์แก๊สจะเห็นว่า ตัวนี้ก็คือตัวหม้อต้มครับตัวหม้อต้มเนี่ยครับถ้าเกิดเหล็กที่ให้มาพร้อมกับชุดอุปกรณ์หม้อต้มเนี่ยครับบางทีเนี่ยจะมีความอ่อนเปราะบางครับ ซึ่งผู้ติดตั้งเนี่ยจำเป็นต้องใช้เหล็กที่มีความหนาครับอย่างที่ Versus Bosch Car Service เราใช้เหล็กหนาถึง 5 มิลครับซึ่งเป็นหนาสุด เพราะว่าถ้าเกิดเราใช้เหล็กบางเนี่ยครับมันจะเกิดการให้ตัวอ่อนตัวครับแล้วก็จะยุบลง ครับอันนี้ก็เป็น เทคนิค แล้วก็ที่สำคัญก็คือ คุณลูกค้าหลายคนเนี่ยครับพอใช้รถไปนานๆเนี่ยครับ ตัว เซ็นเซอร์อุณหภูมิหม้อต้มเนี่ยครับ จะขาดหรือชำรุดเนื่องจากว่าถ้าเกิดเราไม่รัด ให้มันแน่นหนาเนี่ยครับ ตัวเนี้ยครับมันจะโยกไปมาอยู่ตลอดเลยเวลาที่เราขับรถ จนมันจะขาดที่ข้อ ครับเมื่อขาดที่ข้อเนี่ยครับมันก็ต้องเปลี่ยนเพราะมันเชื่อมไม่ได้ ครับอันนี้เราก็ป้องกันปัญหาที่จะเกิดขึ้นให้กับลูกค้าก็คือการรัด สายไม่ให้เกิดการสั่นโยก ครับก็จะช่วยแก้ปัญหาเรื่อง สายขาดสายอุณหภูมิเสียชำรุด ครับ ในส่วนของ หัวฉีด การติดตั้งหัวฉีดเนี่ยครับระยะจาก ท่อ ID มาที่ปลายหัวฉีดเนี่ยครับต้องให้มันสั้นที่สุด เพราะว่าถ้าเกิดท่อหัวฉีดเนี่ยครับ ยาวก็จะทำให้ระยะเวลาที่เดินทาง จากหัวฉีดไปที่ท่อ ID เนี่ยครับ เวลาในการเดินทางเนี่ยจะยาวขึ้นก็จะทำให้ เชื้อเพลิงเนี่ยครับเข้าไปไม่ตรงจังหวะในการจุดระเบิด อันนี้สำคัญมากครับจะระบุอยู่ในคู่มือการติดตั้งเลยครับท่อความยาวของหัวฉีด ในส่วนของ Map Sensor Map Sensor ตัวนี้เป็น Map Sensor รุ่นใหม่ครับก็จะเห็นว่ามันจะมีท่อ Pressure ก็คือท่อแก๊สแล้วก็ท่อ Vacuum ก็คือแรงดูดตัวนี้จะเป็น Map Sensor ที่รวมทั้ง Pressure และ Vacuum อยู่ในตัวเดียวกันครับ ส่วนของการบำรุงรักษาระบบแก๊สก็จะแยกออกเป็น2ส่วนครับก็คือ 1 ในส่วนของกรองที่หม้อต้ม ครับในตัวนี้ครับในวงกลม ตรงนี้ครับ ก็ น็อต3ตัวนี้ครับเราถอดออกมาก็จะมีกรองซึ่ง เป็นกรองที่คอยดักพวกเศษโลหะไม่ให้ผ่านเข้าไปในหม้อต้มซึ่งกรองตัวนี้ครับตามสเปคจะเปลี่ยนทุกประมาณ 30,000 กิโล ในส่วนของกรองหัวฉีด ตัวนี้ก็จะเป็นกรองละเอียดครับจะดักฝุ่นพวกละอองสิ่งสกปรกไม่ให้เข้าไปที่หัวฉีด เพราะถ้าเกิดฝุ่นเข้าไปเนี่ยครับก็จะทำให้หัวฉีดเกิดการติดขัดก็จะทำให้หัวฉีดเสียตัวนี้ก็จะเปลี่ยนทุก 20,000 กิโล ในส่วนของมัลติวาลครับถังด้านหลัง ในการใช้งานเนี่ยครับถังตัวนี้ครับเป็นถังแบบมัลติวาลสั่งเปิดปิดด้วยไฟฟ้า ตัวนี้จะเป็นตัววาล์วที่ควบคุมด้วยไฟฟ้าครับตัววาล์วตัวนี้ครับจะถูกควบคุมด้วยกล่องอิเล็กทรอนิกส์ของระบบแก๊สซึ่งจะสั่งเปิดปิดแก๊สถ้าหาก เราไม่ได้ใช้แก๊สวาล์วตัวนี้จะถูกสั่งปิดโดยอัตโนมัติเลยจะไม่มีทางเปิดออกมาได้ครับเพราะว่ามันจะใช้ไฟฟ้าในการเปิด ซึ่งการเปิดเนี่ยต้องสั่งจากตัวกล่อง ECU เท่านั้น แต่ถ้าหากลูกค้าต้องการที่จะปิดระบบวาล์วเป็นแบบแมนนวลก็ให้ใช้นิ้วนะครับหมุนวาล์วตัวนี้ครับ วาล์วตัวนี้ก็จะ ถูกปิด ครับหมุนเข้าไปครับถ้าหากจะเปิดก็แค่คลายออกมา ครับอันนี้ก็คือเป็นการเปิดปิดวาล์วที่ถัง ครับ เป็นแบบแมนนวลส่วนตัวนี้ก็จะเป็นแบบไฟฟ้า ครับ สำหรับการตั้งค่าของ AC ในรุ่น Blue Box ในการตั้งค่าเนี่ยครับก็จะต้องเลือกที่สำคัญก็คือตัวนี้ต้องเป็น LPG ครับเพราะว่าเราต้องเลือกชนิดให้ตรงกัน ครับแล้วก็สัญญาณก็ดึงจากหัวฉีดมาครับ ที่สำคัญก็คือตัวชนิดของหัวฉีดครับ ตัวนี้จะเป็นหัวฉีดแบบ 3 โอห์มถ้าเกิดเราตั้งค่าหัวฉีดผิดเพี้ยนเนี่ยครับโปรแกรมจะคำนวณค่าการฉีดเนี่ยครับไม่ตรงกันในส่วนของค่าหัวฉีดเนี่ยครับก็คือ ผู้ผลิต อุปกรณ์แก๊สนะครับก็จะนำหัวฉีดมาทดสอบเพื่อเช็ค วัดค่าระยะยกของหัวฉีดในแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อครับดังนั้นเราจึงต้องตั้งให้ตรงกันครับ แล้วก็ขนาดของหัวฉีดครับขนาดของหัวฉีดก็ ให้ระบุขนาดให้ตรงกันกับที่เจาะไว้ครับ ในส่วนของการจูนเบื้องต้นครับเราจะเห็นว่าตอนนี้ครับลูกบอลเนี่ยครับกำลังวิ่งไปมาอยู่ตอนนี้ก็คือรถเนี่ย ใช้น้ำมันครับระยะเวลาในการฉีดน้ำมันก็คืออยู่ที่ประมาณ 2.3 ครับ ตอนนี้เราต้องตั้งลูกบอล ให้ตรงกันครับเลื่อนมาให้ตรงกันจะเห็นว่าลูกบอลเข้าแล้วครับ แล้วก็ตอนนี้เวลาที่เป็นของน้ำมันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 2.3 ให้เราสวิตช์ไปที่แก๊สครับ เห็นว่าพอไปสวิตช์ที่แก๊สเนี่ยครับเวลา ของแก๊สเนี่ยครับก็จะตรงเท่ากับ น้ำมันก็คือเมื่อกี้น้ำมันเป็น 2.4 ครับ ระยะเวลาของการฉีดแก๊สก็จะเป็น 2.4 เท่ากันถ้าเกิดตัวเลขไม่เท่ากันเนี่ยครับเดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ดู ครับ เห็นว่าเวลาจะเพี้ยนไปครับ จะเหลือแค่ 2.3 ครับซึ่งค่าเวลาพวกนี้ครับจะทำให้เกิดการสั่นของเครื่องยนต์ครับหรือว่าการเร่ง มีอาการกระตุกกระชากครับ ก็คือ อยู่ที่ประมาณ 2.4 ครับ ครับเท่ากันแล้วนะครับอยู่ที่ 2.4 แล้วก็หลังจากนั้นเราก็ไปทำการในช่วงของการเปิดแอร์ครับ การเปิดแอร์เนี่ยครับก็คือเป็นการดึงภาระโหลดของเครื่องยนต์ขึ้นมาครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าตอนที่ เครื่องยนต์เปิดแอร์เนี่ยครับ ค่าเวลาจะอยู่ที่ประมาณ 3.8 ครับ 3.8 ครับเมื่อเราเพิ่มภาระโหลดเข้าไปโดยการเปิดแอร์เร่งสูงสุด ในส่วนของน้ำมันเนี่ยครับจะเห็นว่าค่าเวลาเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 3.8 ครับเรามาดูที่แก๊สครับ ค่าเวลาที่แก๊สก็จะได้อยู่ที่ประมาณ 3.8 3.9 ครับ เดี๋ยวเราลดลงมาสักหน่อยหนึ่งครับ จะเห็นว่าตอนนี้เราปรับขึ้นไปครับค่าเวลา ของเครื่องยนต์ขณะเปิดโหลดเปิดแอร์เนี่ยครับก็จะอยู่ที่ประมาณเท่ากันครับก็คือ 3.8 ตอนนี้ตัวเลขมันสวิงเพราะว่าเนื่องจากว่า คอมเพรสเซอร์แอร์ทำงานอยู่ครับ ต่อไปเรามาเปิดไฟสูง ตอนนี้ก็คือเครื่องยนต์อยู่ในรอบเดินเบาแล้วก็เปิดแอร์แล้วก็เปิดไฟสูงครับเป็นการเพิ่มภาระโหลดเต็มที่ เวลาของน้ำมันเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 4.4 ครับเดี๋ยวเรามาดูตอนที่ใช้แก๊ส ครับจะเห็นว่าเวลาใช้แก๊สเนี่ยต่ำไปเราก็มาปรับเพิ่ม ครับให้ได้อยู่ที่ประมาณ 4.4 ครับอยู่ที่ประมาณ 4.4 ครับผมอันนี้ก็คือเป็นการจูนในรอบเดินเบาครับที่มีภาระโหลด ในส่วนของการใช้งานครับเมื่อลูกค้าเข้ามาในรถเนี่ยครับก็สามารถที่จะสตาร์ทรถได้เลยครับ พอสตาร์ทรถเสร็จเนี่ยครับจะเห็นว่าไฟสีเขียวเนี่ยกระพริบ แสดงว่าตอนนี้ครับอยู่ในโหมดอัตโนมัติซึ่งในโหมดอัตโนมัติเนี่ยครับ ก็คือกล่องควบคุมเนี่ยครับจะเช็คสัญญาณความร้อนของเครื่องยนต์ ครับแล้วก็รอบเครื่องเพื่อที่จะ หากมีคำสั่งอุณหภูมิถึงที่ตั้งกำหนดไว้แล้วก็รอบเครื่องถึงที่กำหนดไว้ ระบบแก๊สก็จะสั่งตัดเข้าระบบแก๊สอัตโนมัติครับเดี๋ยวผมเร่งเครื่องนะครับ ครับตอนนี้จะเห็นว่าไฟเขียวกระพริบนี้ดับไปแล้วครับ ครับตอนนี้ก็คือเครื่องยนต์เนี่ยครับใช้แก๊สอยู่ครับแล้วก็ได้ยกเลิกการใช้น้ำมันออกไปแล้วครับถ้าหากคุณลูกค้าขับแล้วแก๊สหมด ครับระบบก็จะสั่งตัดเข้าน้ำมันให้อัตโนมัติโดยไม่ต้องหยุดรถคุณลูกค้าก็สามารถที่จะขับรถต่อไปได้เลยครับ และเมื่อไปถึงปั๊มแก๊สก็เติมแก๊สแล้วก็สตาร์ทรถขึ้นมาใหม่ ครับ ระบบก็จะเข้าในโหมดอัตโนมัติเหมือนเดิมครับก็คือไฟเขียวกระพริบพร้อมที่จะเข้าระบบแก๊สครับเมื่อความร้อนถึงรอบเครื่องถึง ก็จะตัดเข้าแก๊สให้อัตโนมัติแต่ถ้าหากคุณลูกค้าไม่ต้องการใช้ ระบบแก๊สครับให้ใช้เนื้อนะครับอย่าใช้เล็บ ใช้เนื้อนะครับแตะลงไป ครับจะเห็นว่าจากสีแดงเนี่ยกลายมาเป็นสีส้ม ครับตอนนี้ก็คืออยู่ในโหมดของน้ำมันครับถ้าเกิดเราดับเครื่องในโหมดน้ำมัน ดับเครื่องในโหมดน้ำมัน สตาร์ทขึ้นมาเนี่ยครับ ระบบก็จะสตาร์ทด้วยน้ำมันแล้วก็ขับเข้าน้ำมันแต่ถ้าหากเราดับเครื่องในโหมดของแก๊สครับระบบอัตโนมัติ ครับถ้าเกิดเราดับเครื่องในโหมดของแก๊สเดี๋ยวผมดับเครื่องในโหมดแก๊สครับ เมื่อสตาร์ทขึ้นมาเนี่ยครับ ก็จะเข้าในโหมดอัตโนมัติ ครับจะเห็นว่าตอนนี้ครับสีเขียวกระพริบก็แสดงว่าตอนนี้อยู่ในโหมดอัตโนมัติ ระบบแก๊สพร้อมที่จะทำงานเมื่ออุณหภูมิถึงและก็รอบเครื่องถึงครับ ถ้าหากในตอนเช้าเนี่ยครับคุณลูกค้าขึ้นรถมาเนี่ยครับ ก็สามารถที่จะสตาร์ท แล้วก็ขับรถออกไปได้เลยครับโดยไม่ต้องไปสนใจว่า จะตัดแก๊สเมื่อไหร่ เพราะว่าโปรแกรมจะถูกควบคุมด้วยอุณหภูมิและก็รอบเครื่องครับ เมื่ออุณหภูมิถึงรอบเครื่องถึง ระบบก็จะตัดเข้าแก๊สให้อัตโนมัติเลย ครับ และเมื่อถึงที่พักหรือว่าถึงที่หมายปลายทาง ก็สามารถที่จะดับ ครับเครื่องยนต์ในโหมดของแก๊สได้เลย โดยไม่ต้องกดสลับไปสลับมา ครับ อันนี้ก็เป็นข้อดีของ AG Blue Box ครับที่ให้มา ครับ